ว้าวแปดดวงตาหวานหวานช่ำๆเลยนะคะนะสวัสดีค่ะคุณนะเราเราก็ต้องให้เกียรตินะคะให้ให้เกียรติแก่ผู้ผู้มาเป็นหัวหน้าของเรานะคะให้เกียรติในส่วนของว่าไม่ไม่ใช่ต้อนรับนะคะคุณครูสมหวังขึ้นเวทีเพื่อยืนยันตัวตนนะคะได้รับการ ได้ส่ง คำขอไปยังระบบแล้วระบบก็นะ นะเปลี่ยนเป็น Wi-Fi บ้านแล้วก็ยังคงเป็นไหนยังปากกับคำพูดไม่ไม่สัมพันธ์กันเหมือนเดิมนะคะเนาะถ้าถ้าเน็ตไม่ ไม่ไม่รักไปขึ้นเวทีแล้วนะเน็ตคุณครูสมหวังไม่อำนวยเนาะนะยายาวเข้ากรอบสวัสดีเพื่อนหล่อของเรานะคะเนาะนะแม่ขอขึ้นเวทีก่อนนะคะจ้าจ้านะแม่แม่รักไปเตรียมขึ้นเวทีได้เลยนะเพราะเดี๋ยวสักหน่อยคุณครูสมหวังก็จะบอกว่ารอการตรวจสอบนะคะรอการตรวจสอบนะยังไม่ได้ส่งเครื่องมือมาให้ก็คงนะคงนั่นไปแล้วเน็ตเราติดแดงแต่รอการตรวจสอบนะคะเนาะนะพี่ใหม่ตาลอนก็ทักทายหัวหน้าห้องนะคะนะว่าสวัสดีนะคะหัวหน้าห้องรูปหล่อของเรานะคะเนาะนะแม่ขอขึ้นเวทีก่อนนะคะจ้าจ้านะแม่แม่รักไปเตรียมขึ้นเวทีได้เลยนะเพราะเดี๋ยวสักหน่อยคุณครูสว่างก็จะลงนะคะนะคุณวิยดาลากุลหรือคุณซุยของเราเนาะค่ะเนาะนะถ้าถ้าอยู่ในเอ่อที่ที่เป็นเป็นเป็นเฟซที่ ไม่ไม่รักไปขึ้นเวทีแล้วนะเน็ตคุณครูสว่างไม่อำนวยเนาะนะยายาวเข้ากรอบสวัสดีเพื่อนนะเอ่อได้ได้แจ้งคุณเทวีแดงอาจแล้วว่านะหัวหน้าห้องจะเข้ามาเอ่อชี้แจงรายละเอียดก็เป็นว่าไปไปในเวทีได้นะคะได้วันนี้ได้นะ กดไลค์นะคะกดไลค์นะคะให้เพื่อนๆนะคะเนาะ นะแชร์ให้แล้วน้องประมวลก็จะนะเหมือนกับว่าจะเห็นเห็นเห็นเพื่อนที่กำลังขึ้นเวทีอยู่นะน้องประมวลก็จะเห็นเลยนั่นไปแล้วมากๆเลยนะคะสวัสดีให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆทักทายกันก่อนแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะนะเพราะว่านะคุณครูสว่างวันนี้นะเป็นไปเจอกันในเวทีของแม่รักสุดที่รักก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะนะเพราะว่า นะ นะพี่ใหม่ซาลอนก็นะสวัสดีนะคะคุณครูสมหวังขึ้นเวทีเพื่อยืนยันตัวตนนะคะได้รับการได้ส่ง คำขอไปยังระบบแล้วระบบก็ระบบเน็ตคุณไม่เสถียรกดเสร็จสิ้นแบบนี้ค่ะนะคุณครูสมหวังก็นะขอทักทายเพื่อนๆนะขึ้นเวทีสองรอบก็นะคะเราก็ต้องให้เกียรตินะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะหัวหน้าพูดขอนำเสนอความคิดเห็นอะไรยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะนะเพราะว่านะเป็นเป็นเปิดใช้เน็ต Wi-Fi บ้านก็ปิดปิดทุกตัวแล้วก็ก็ยังเป็นเหมือนเรานะ จะเข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้นะเราจะต้องจะทำอะไรก็ตามเราจะต้องศึกษายิ่งช้าไปเนาะนะฉะนั้นก็ต้องขออภัยแม่รักบอกว่ามาแล้วจ้ามาพร้อมแชร์นะคะนะเพื่อนๆนะคะก็มาแชร์ให้แล้วกันนะคะเพราะว่าเน็ตของคุณครูสว่างไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะก็ก็อยากจะให้นะทีมทีมสองของเราได้ได้ได้คุยนะได้แล้วจ้าปกติแล้วนะคะนะคุณยายน้องปิ่นนะคะเนาะก็ขอบคุณนะคะนะขอบคุณมากๆเลยนะถ้าไม่ไม่ถูกข้างนะไม่ถูกทางนะคะน้องสาวซาน้องเอ่อพี่ประมวลก็สวัสดีครับนะสาวซาคนสวยยืนยันตัวตนนะคะเพื่อยืนยันตัวตนมาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆตะกี้ขึ้นเวทีแล้วหนึ่งรอบนะคะขึ้นเวทีนะคุณยายน้องปิ่นก็สวัสดีจ้าคุณยายน้องปิ่นนะคะนะเข้ามาทักทายขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะแต่เหมือนกับว่าเน็ตสะดุดนะคะก็เลยขึ้นเวทีใหม่อีกรอบนึงนะคะนะลืมลืมปิดบลูทูธค่ะลืมปิดบลูทูธนะเพื่อนๆด้วยนะขณะที่นะเป็นกำลังใจให้แม่รักก็นะจะเตรียมตัวนะคะเตรียมนะข้าวสารอาหารแห้งไปทำบุญด้วยบอกเท่าไหร่ค่ะหัวหน้าห้องเพราะว่านะเน็ตเน็ตที่ที่ที่ใช้อยู่ทั้งทั้งที่เป็นนะส่วนตัวแล้วก็เป็น ไวไฟ นะลองดูทั้งเรานะ จะเข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้นะเราจะต้องจะทำอะไรก็ตามเราจะต้องศึกษานะคะนะแชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะแม่ดวงจันทร์นะคะวันนี้หนึ่งโมงแม่ดวงจันทร์ก็จะขึ้นเวทีเนาะนะแม่ดวงจันทร์ขึ้นเวทีเอ่อพี่ใหม่ซาลอนทักทายนะยายเยาข้าวกรอบนะคะว่าสวัสดียายเยาเพื่อนเยานะคะนะยายเยาสวัสดีเจ้าคุณเพื่อนใหม่ ไวไฟ ด้วยกันก็แล้วเผื่อว่านะคลื่นจะดีขึ้นนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราหันนะเราหันนะหันหน้าจอไปดีจ้านะคะนะแม่แม่หน่อยสายมโนก็สวัสดีนะพี่ใหม่ซาลอน นะ กันในใน เอ่อไลฟ์สดของแม่รักก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะนะต้องขออภัยเพื่อนๆที่นะหัวหน้าห้องได้แจ้งเอาไว้ว่าจะมาขึ้นเน็ตไม่เป็นใจนะคะเน็ตไม่เป็นใจเนาะค่ะเนาะนะฉะนั้นคุณครูสมบังนะจับดีๆนะคะแชร์แล้วค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะ คนสวยสาวสาคุมวัดเนาะค่ะเนาะ วันนี้แต่งตัวสวยแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆเพราะวันนี้จะเป็นวันทำบุญตักบาตรนะวันนี้จะรอดไหมจะรอดไหมนะคะ นะระบบเน็ตเนาะ นะ น้องสาวซาก็บอกว่ามาส่งพลังบวกจ้านะแจ้งให้ให้กลุ่มใหญ่ได้รับรู้นะซึ่งก่อนที่จะมามามาถึงในในส่วนของของกลุ่มเล็กนะเอ้ยของกลุ่มใหญ่ขอบคุณมากๆเลยนะขึ้นเวทีเพื่อยืนยันตัวตนนะคะขึ้นเวทีเพื่อยืนยันตัวตนฉะนั้นถ้าเน็ตไม่เป็นใจนะคะบอกเท่าไหร่ค่ะหัวหน้าห้องเพราะว่านะเน็ตเน็ตที่ที่ที่ใช้อยู่ทั้งทั้งที่เป็นนะส่วนตัวแล้วก็เป็น ไวไฟ นะลองดูทั้งนะจะต้องไป นะปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าค่ะปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าแล้วก็นะจะได้เข้าไปเป็นกำลังใจให้หัวหน้าห้องจะทำไปคนเดียว ก็ไม่ได้จะต้องมีทีมงานนะคะมีทีมงานเข้ามานะคุณครูสมหวังสอนเรื่องหัวหน้าห้องจะทำไปคนเดียว ก็ไม่ได้จะต้องมีทีมงานนะคะมีทีมงานเข้ามานะคุณครูสมหวังสอนเรื่องความกว้างของเอวก็จะนะยาวขึ้นนะดีกว้างขึ้นเนาะเสื้อผ้าอนุโมทนาบุญค่ะคุณครูจากขอบคุณค่ะพี่ใหม่นะคะนะคุณวิยดาลากุลหรือคุณซุยของเราเนาะค่ะเนาะนะถ้าถ้าอยู่ใน ที่ที่เป็นเป็นเป็นเฟสที่สองแล้วนะคะนะลองดูทั้งสองแล้วนะก็นะสัก หกโมงถ้าถ้าแม่รักขึ้นเวทีเดี๋ยวให้แดงอัดทักทายเพื่อนๆนิดนึงเดี๋ยวคุณครูสว่างก็จะลงเวทีเพราะว่าระบบเน็ตไม่เป็นใจเลยวันนี้นะคะนะไปนะคะเราก็ต้องให้เกียรตินะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะหัวหน้าพูดขอนำเสนอความคิดเห็นอะไรยังไงมองมองที่ดูที่หน้าจอก็สี่ขีดนะคะสี่ขีดเป็นเป็นเป็น ไวไฟ บ้านเนาะค่ะเนาะนะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง นะบอวายบอบอนายชุมนุมก็คือจะต้องมีการประชุมปรึกษาหารือกันนะคะประชุมปรึกษาหารือกันขณะที่เป็นเวรประจำวันด้วยนะคะเป็นเวรประจำวันนะเขาให้อ่าเขาให้ถือไมค์แต่ไฟไม่ส่องหน้านะคะวันนี้บริหาร ประชุมปรึกษาหารือกันนะคะวางแผนกันแล้วนำมาประชุมใหญ่นะคะก็คือชี้ นะให้มีประสิทธิภาพนะก็คุยกันว่านะจะทำอย่างไรบ้างเนาะพี่ใหม่เนาะนะฉะนั้นก็นะถ้าถ้าต้อนรับนะคะคุณครูสมหวังขึ้นเวทีเพื่อยืนยันตัวตนนะคะได้รับการ ได้ส่ง คำขอไปยังระบบแล้วระบบก็หัวหน้าห้องจะทำไปคนเดียว ก็ไม่ได้จะต้องมีทีมงานนะคะมีทีมงานเข้ามานะคุณครูสมหวังสอนเรื่องพุทธนะเปิดใช้บลูทูธน้องสาวซาเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมไหมนี่นะแต่ก็สี่ขีดห้าขีดอยู่นะนะสวัสดีจ้านะแม่ดวงจันทร์นะคะแม่ดวงจันทร์ขันทองชัยน้องสาวซาคุมบาทนะคะกะ ทักทายแม่หน่อยสายมโนนะคะนะแม่หน่อยสายมโนอยู่นครพนมนะคะนะถ้าใครได้เข้าไปในเวทีของแม่หน่อยแล้วสนุกสนานคึกคืนนะคะแม่หน่อยนะเราเราก็ต้องให้เกียรตินะคะให้ให้เกียรติแก่ผู้ผู้มาเป็นหัวหน้าของเรานะคะให้เกียรติในส่วนของว่าไม่ไม่ใช่ระบบเน็ตคุณไม่เสถียรกดเสร็จสิ้นแบบนี้ค่ะนะคุณครูสมหวังก็นะขอทักทายเพื่อนๆนะขึ้นเวทีสองรอบก็ที่ภาพก็จะได้จากการแชร์นะคะนะถือว่านะเรานะหัวหน้าห้องก็บอกเช่นกันครับผมก็มากับวัฒนธรรมการแชร์หนึ่งเพราะตะกี้นี้ขึ้นแล้วนะคะเน็ตสะดุดค่ะเน็ตสะดุดแล้วก็นะลืมลืมว่าก่อนขึ้นเพราะว่าเมื่อวานนี้เปิดใช้บลูทูธ เดิมนะรอบแรกใช้นะใช้เน็ตตัวเองนะก็เป็นเหมือนเดิมขึ้นเวทีสองรอบนะคะนะก็ก็ขอทูๆไทยๆไปนะขอบคุณมากๆเลยนะขึ้นเวทีเพื่อยืนยันตัวตนนะคะขึ้นเวทีเพื่อยืนยันตัวตนฉะนั้นถ้าเน็ตไม่เป็นใจนะคะหัวหน้าห้องจะทำไปคนเดียว ก็ไม่ได้จะต้องมีทีมงานนะคะมีทีมงานเข้ามานะคุณครูสมหวังสอนเรื่อง